สวัสดีค่ะเหล่าสาวกแครอล เมมฟิสทั้งหลาย ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า ก่อนอื่นป้าเก๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาป้าเก๋าลงคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่า ขอให้แผ่นหินนี้ลอยไป ลอยไปจนถึงศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด อันแสนไกลด้วยเถิด โอสายน้ำแห่งความเขียวขจี สายนาทีอันเป็นนิรันดร์ ขออียิปต์ของเราอยู่คู่กับสายน้ำในชั่วกาล โอ้โห ผ้าสวยๆเหมาะกับไอซิสทั้งนั้น เอารวมเข้าไปกับของขวัญด้วยนะ เพคะธิดา เออ ขอดูพวกเครื่องเพชรด้วย เพคะธิดาเลือกของขวัญชิ้นงามๆทั้งนั้น นี่ก็ใกล้เวลาที่จะไปอวยพรในงานอภิเษกสมรสที่บาบิโลเนียแล้ว นับเทล่าแล้วนี่ เออ ข้าวของที่จะเอาไปให้ไอซิส ลืมอะไรไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ของที่ฟาโรห์ต้องการให้นำไปถวายก็ครบหมดแล้ว ล้วนแต่ของงามๆทั้งสิ้น ไอซิสเป็นพี่สาวของฟาโรห์ ข้าวของที่จะนำไปใช้ก็ต้องให้สมเกียรติ เพิ่งเริ่มเป็นราชินีอ๋อกลัวว่าเราจะทำอะไรเปิ่นๆหรือลืมข้าวของ เออขอตรวจดูบัญชีอีกที แล้วเรื่องเสื้อผ้าของธิดาแห่งไนล์ คุณแครอล เอ๊ะ โอ้ดูสิ ลืมของตัวเอง ลืมนึกถึงเสื้อผ้าที่ตัวเองต้องใส่ ธิดาแห่งไนล์ก็เป็นราชินีแห่งอียิปต์ที่เกรียงไกร ชัยชนะที่อียิปต์มีเหนืออัสซีเรียระบือไปทั่ว พวกชาวบาบิโลเนียรอยนโฉมของธิดาแห่งไนล์กันทั้งนั้นอ้าจริงด้วยค่ะ กิตติศัพท์ของธิดาแห่งไนล์เลื่องลือไปยังนานาประเทศ เมื่อธิดาแห่งไนล์กลับประเทศอย่างปลอดภัย น้ำในแม่น้ำไนล์ก็จะท่วมท้น ปีนี้ผลผลิตจะอุดมสมบูรณ์ อ๋อ นี่เป็นชุดธิดาแห่งไนล์ของเรา ได้เวลาประชุมแล้วพะยะค่ะ ฟาโรห์ทรงให้มาตาม ประชุม ตายจริง ลืมสนิทเลย รีบไปกันเถอะลูคา เมมฟิสต้องโกรธแน่ๆอ๋อ นี่ก็จวนจะได้เวลาที่จะเสด็จไปบาบิโลเนียแล้วสิพะยะค่ะ อ๋อ ใช่จ้ะ กลัวจะไปทำอะไรพลาดให้ขายหน้าที่บาบิโลเนีย แค่คิดก็กังวลแล้ว ลูคาต้องอยู่ใกล้ๆนะ แน่นอนองค์หญิง หม่อมฉันจะต้องคอยอารักขาอยู่แน่นอนพะยะค่ะอ๋อมีลูคาแล้วค่อยโล่งใจหน่อย ธิดาแห่งไนล์ จะเผยโฉมใหม่ของชาติ อิโมโฮเทป จดลงไปสิ เรื่องต่อไปก็คือ การขุดคลองเพื่อการคมนาคมขนส่งทางแม่น้ำไนล์ เรื่องนี้คิดว่าจะรอจนกว่าแคโรลจะกลับมาจากบาบิโลเนียค่อยเริ่มทำ พอดีตอนนี้เป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำไนล์ขึ้น โอ้ใช่แล้ว ดีๆ การขุดคลอง พระราชินีแคโรลเป็นเทพธิดาจริงๆ ถ้ามีธิดาแห่งไนล์การก่อสร้างคงผ่านไปได้อย่างราบรื่น เป็นอันตกลงตามนี้ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าเรามาสายในการประชุมครั้งนี้ มัวทำอะไรอยู่อะขอโทษค่ะ เมมฟิส ถ้าจะขุดคลองก็ต้องกำหนดเขตแนวทางน้ำให้ดี และต้องรักษาเขตแนวอย่างแข็งขัน มิฉะนั้นอีกร้อยปีต่อไปอาจเกิดปัญหาได้ อืม ท่านมินูเอล ดูสิ องค์ฟาโรห์ช่างเลือกองค์ราชินีได้เหมาะสม มีปัญญาเฉียบแหลม สร้างความเจริญแก่ชาติ อืม นับเป็นโชคดีของอียิปต์ด้วย โอ้ ธิดาแห่งไนล์จะทำให้ชาติเจริญ แคโรล นี่ไง เป็นเส้นทางที่จะเดินทางไปบาบิโลเนีย ฟาบาท ทูตจากลิเบียนำของมาถวาย เนื่องในพิธีอภิเษก กำลังรออยู่ที่ท้องพระโรงพะยะค่ะ ลิเบียจะมาขอญาติดีกับอียิปต์ เออต้องระวังด้วยนะคะเมมฟิส อืม ผมทองช่างงามจริงๆ ท่านคุปตะ ไปที่ท้องพระโรง ฟาโรห์หนุ่มทุ่มเทรักให้กับหญิงสาวผมทอง เราอยากได้ อยากได้มาเป็นของเรา ราชินี เอ๊ะ มีเด็กอยากมาถวายบังคมและถวายตัวแก่ธิดาแห่งไนล์ นี่ค่ะ โอ้ เราไม่ใช่เทพเจ้านี่นา ขอให้มอบพร ให้พรเราด้วย เออ ทุกคนจับจ้องมาที่เรา ด้วยความรักใคร่ เออ ขอให้มีความสุข เราจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อเป็นราชินีที่ดีของอียิปต์ ไอซิสก็จะแต่งงานกับราคัตแล้ว เออว้าย เมมฟิส เออเรื่องเข้าเฝ้าล่ะคะ ช่างเถอะ เวลาที่ฉันจะอยู่กับเธอ ผีสางที่ไหนก็ห้ามไม่ได้ อ๋อ เมมฟิส โอ้ ไม่อยากให้เธอจากไปไหนเลย ไม่อยากให้ไปบาบิโลเนีย แต่การไปที่บาบิโลเนียเป็นความต้องการอย่างยิ่งของไอซิส เมมฟิสคงไม่อยากขัดใจ โอ๊ย โอ๊ย ปล่อย ว้าย ฉันจะเฝ้ารอเธอผู้เป็นราชินีกลับมา เธอเป็นภรรยาของฉันแล้ว สังหรณ์ใจว่าเธอจะไม่ได้เป็นของฉันตลอดไป โธ่เมมฟิส ฉันก็เป็นของคุณเท่านั้น รู้อยู่แล้วนี่นา โอ้ แคโรล แคโรล ไม่อยากให้กาลเวลาผ่านไปเลย อยากจะกอดเธอไว้แนบอกตลอดไป ไม่อยากให้ไปบาบิโลเนียเลย มันไกลเกินไป ทำไมจึงเย็นวาบในใจ แต่ฉันไปงานไอซิสแล้วก็จะรีบกลับมาค่ะ นะคะเมมฟิส แคโรล เธอเป็นของฉันเท่านั้นนะ เมมฟิส ไม่มีชายอื่นในใจนะ ถ้ามีชายอื่นแล้วก็ เอ๊ะ เมมฟิส เรากำลังมีความสุขในยามนี้ เจ้าชาย อะไรนะ เมมฟิสให้ธิดาแห่งนายเป็นตัวแทนไปงานแต่งงานที่บาบิโลเนีย สายสืบรายงานมาเช่นนั้นพี่ยะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนุกนะ เมมฟิสช่างใจป้ำจริงๆ ยอมส่งเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานไปไกลตา ไอ้เมมฟิส ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ ที่ส่งเจ้าสาวใหม่ๆไปที่บาบิโลเนียคนเดียว ฮึฟังคำสั่ง ชิงตัวธิดาแห่งนายระหว่างเดินทางมาให้ได้ ฮึเจ็บใจภรรยาของเมมฟิสหนุ่มรูปงาม โอ้ข่าวจากลูคาพะยะค่ะ อืม เอออียิปต์กับลิเบียเป็นมิตรกัน ไอซิสจะแต่งงานกับกษัตริย์แห่งบาบิโลเนีย บาบิโลเนีย ลิเบีย ร่วมมือสามัคคีกัน ทีนี้อียิปต์ก็จะเข้มแข็ง โอ้เจ้าชาย ตั้งแต่นี้ไปจะทำลายอียิปต์ได้ยาก ฝ่าบาท ชาติอื่นๆก็คงจะตระหนักถึงอันตรายนี้ อืม เราต้องโจมตีจุดอ่อนของอียิปต์ก่อนชาติอื่น แต่เจ้าชาย อืม ลูคาส่งข่าวมาว่าธิดาแห่งนายจะเดินทางผ่านคาบสมุทรซีไนและผ่านมาทางทะเลทราย ตรงนี้ เราจะรอธิดาแห่งนายตรงจุดนี้ ทราบแล้วพี่ยะค่ะ อีกไม่นานแล้วสินะ เราก็จะได้พบกัน รู้ไหมว่าใจดวงนี้ร้อนรุ่มเพียงใด เมื่อคิดว่าเธออยู่ในอ้อมกอดของเมมฟิส แม้เธอจะเป็นเจ้าสาวแล้ว ฉันก็ยังต้องการเธอ แครอล ไปเถอะ ไปโอเอซิสกลางทะเลทราย ย้อนกลับไปศตวรรษที่ ยี่สิบ สถานที่ซึ่งใกล้กับโอเอซิส คินตันไรอัน ผู้รับมรดกของตระกูลกำลังทำการขุดเจาะน้ำมัน คุณไรอัน โทรศัพท์จากคุณรอยครับ ว่าไงรอย พี่ไรอัน ได้ตามหากันทั้งฝั่งน้ำและปากแม่น้ำให้แล้วนะ หาแค่เราไม่พบเลย คิดว่าเรือลำเล็กนั่นต้องไหลไปที่ทะเลแน่ แม่เป็นยังไงบ้าง นั่นสิ แต่ก็พยายามเต็มที่แล้ว แม่อ่อนเพลียมาก นอนอยู่ตลอดเลย เอาละ เมื่อเสร็จเรื่องขุดน้ำมันแล้ว พี่จะรีบกลับไป ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการครับ มีอะไรกัน แย่แล้วครับ รู้สึกเครื่องจักรจะขัดข้อง อะไรนะ เมื่อวานนี้ตรวจดูแล้วรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไปครับ ฉันจะไปดูเอง แต่ว่า เออท่านผู้อำนวยการ หลีกไป หยุดเครื่องก่อน เออผู้อำนวยการ หยุดก่อน โอ้ ตายละ อันตราย เสร็จแล้วสิ แย่แล้ว ไฟลุกโอ้อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ ไฟที่ลุกนั่นลามไปเรื่อยๆแล้ว โอ้แย่แล้ว ออกเดินทาง ออกเดินทาง เฮ้ เฮ้ ได้เวลาไปแล้ว แครอล ไปอวยพรให้ไอซิสแล้ว รีบกลับมานะ มีอะไรก็รีบส่งข่าวมา แครอล ต้องเดินทางไกล ขอให้ราชินีรักษาพระองค์ให้ดีด้วย บาบิโลเนียไกลเหลือเกิน น่าใจหาย เมมฟิส ฉันรักคุณ ฝากคาเราด้วยนะอุนัท อย่าห่วงเลยพี่ยาค่ะ เออ เราจะได้เห็นบาบิโลเนียโบราณแล้ว รีบเสด็จกลับนะพี่ยาค่ะ ธิดาแห่งไนล์ ผู้กำชะตาชีวิตของอียิปต์ไว้ เมมฟิส ไปบาบิโลเนีย ออกเดินทาง ธิดาแห่งไนล์ ออกเดินทาง ราชินีแคโรลกำลังจะออกเดินทางไปบาบิโลเนีย เฮ้ เฮ้ ออกเดินทาง ฉันจะได้ไปบาบิโลเนีย เมืองหลวงคือบาบิโลน เพื่อร่วมงานอภิเษกสมรสของไอซิสกับราคัส ราชินีโปรดระวังพระองค์ด้วย ขอให้ราชินีเดินทางโดยสวัสดิภาพและกลับมาเร็วๆ ออกเดินทางได้แล้ว พะยะค่ะ ฟาโรห์ ตามมาเร็ว พลเดินเท้าทั้งหลาย อย่าแตกแถวนะ เมมฟิส แคโรล ฟาโรห์ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ธิดาแห่งไนล์โปรดรักษาตัวด้วย เทพเจ้าช่วยคุ้มครองธิดาแห่งไนล์ด้วยเถอะ รีบกลับมาเร็วๆนะพะยะค่ะราชินี ธิดาแห่งไนล์ เอ๊ะมีอะไรเหรอเมมฟิส เอ๊ะ นี่เป็นเครื่องรางของฟาโรห์ที่เมมฟิสใส่อยู่ทุกวันนี่นา คล้องคอไว้สิ มันเหมาะกับคอขาวผ่องของเธอ ฮะ มันเป็นตัวแทนของฉัน เมมฟิส เธอเป็นราชินีของฉัน ยังไงก็รีบกลับมาเร็วๆก็แล้วกัน อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ว เธอยิ่งชอบทำอะไรซุ่มซ่ามอยู่เรื่อย ขืนอยู่นานๆ คงจะปล่อยไก่ไปเป็นเล้าๆแน่ กลับมาเร็วๆนะ ระวังรักษาตัวด้วย เออ เมมฟิส เมมฟิส เสร็จงานเมื่อไหร่จะรีบกลับมาทันทีเลย ฉันก็อยากกลับมาอยู่กับคุณเร็วๆเหมือนกัน ฉันเชื่อมั่นคุณเสมอ อยากอยู่กับคุณจนชั่วชีวิต แม้ว่าจะอยู่ในยุคโบราณแบบนี้ก็ตาม เมมฟิส เฮ้ เฮ้ กลับมาเร็วๆนะ ตั้งแต่แต่งงานกันมาจนถึงบัดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ต้องแยกกัน ราชินีแห่งไนล์ ไปบาบิโลเนียเสร็จธุระแล้วรีบกลับนะ เทพเจ้าคุ้มครองธิดาแห่งไนล์ด้วย ธิดาแห่งไนล์อย่าไปนานนะ รีบกลับมา มีข่าวลือไปถึงลิเบียบ้านเราว่าธิดาแห่งไนล์เป็นขวัญใจของชาวอียิปต์ ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ เลยต้องมาดูให้เห็นกับตา ได้ยินว่าฟาโรห์ทั้งหนุ่มแล้วก็กล้าหาญอดทน ส่งธิดาแห่งไนล์ซึ่งเป็นราชินีไปผูกสัมพันธ์ไมตรีกับบาบิโลเนีย ฟาโรห์องค์นี้ฉลาดนะ มองการไกล เป็นพันธมิตรกับอาณาจักรอื่นๆไปทั่ว ช่างน่ากลัวจริงๆ อืม อาณาจักรต่างๆหวั่นเกรงอียิปต์ทั้งนั้น เพราะอย่างนี้นะสิ กษัตริย์ลิเบียพ่อของเราจึงส่งเรามาเจริญไมตรี ฟาโรห์เมมฟิสจะเป็นผู้ชายแบบไหนกันนะ นี่อยากให้ธิดาแห่งไนล์กลับมาเร็วๆ ตั้งแต่ฟาโรห์เมมฟิสได้ธิดาแห่งไนล์มาเป็นเจ้าสาว รู้สึกใจเย็นขึ้นเยอะ ไม่ค่อยอาละวาดเลยนะ ก็ธิดาแห่งไนล์เป็นคนใจเย็นนะสิ ธิดาแห่งไนล์เดินทางไปบาบิโลเนียแล้ว รีบไปส่งข่าวกันเถอะ บอกว่าธิดาแห่งไนล์เดินทางไปแล้ว แม่น้ำไนล์เริ่มล้นฝั่งอีกแล้ว จะได้เริ่มงานสร้างเขื่อนกันสักที เงินภาษีจากบีบลอสยังไม่มาอีกหรอ คงอีกไม่นานหรอกพะยะค่ะ ฟาโรห์เมมฟิส ผู้แทนของกษัตริย์ลิเบียขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ คงมาขอเป็นพันธมิตรและยอมสวามิภักดิ์เราละสิ อย่าทรงประมาทนะพะยะค่ะ ไปพามาสิ ขอต้อนรับผู้นำสารจากลิเบีย ขอต้อนรับสู่อียิปต์ อุตส่าห์เดินทางฝ่าทะเลทรายอันร้อนระอุ โอ้ นั่นนะหรือ ผู้นำสารจากลิเบีย ใช่แล้ว เรามาตามคำบัญชาของท่านพ่อ ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งลิเบีย แค่มองเพียงแวบเดียวก็รู้ว่า เขาต้องเป็นคนกล้าหาญแน่ๆ ท่านเดินทางมาไกลคงเหนื่อยมาก เชิญพักผ่อนตามสบาย เหมือนที่นี่เป็นบ้านของท่านเองนะ อ๋อ นี่นะหรือ ฟาโรห์เมมฟิส นี่คือสารจากใจจริงของกษัตริย์ลิเบีย ขอรับไว้ด้วยความเต็มใจ เอ๊ะ ได้ เราคือเจ้าหญิงคาฟล่าแห่งลิเบีย อืม ฟาโรห์ ฟาโรห์เมมฟิสท่าทางองอาจกล้าหาญกว่าที่คิดไว้ซะอีก นึกว่าจะเป็นคนที่หยาบคายต่ำช้า แต่นี่ทั้งสุภาพและสง่างาม เจ้าหญิงคาฟล่า พรุ่งนี้เราค่อยหารือกันและลงนามร่วมกันนะ เพราะวันนี้ท่านก็เหนื่อยมามากแล้ว พักผ่อนก่อนดีกว่านะ ฟาโรห์ เรือบรรทุกเครื่องบรรณาการจากบีบลอสมาแล้ว ฟาโรห์เมมฟิส เรือบรรทุกเครื่องบรรณาการมาถึงแล้ว อืม มาถึงช้าก็ดีกว่าไม่มาเลย เอ้าขนลงมาได้เลย ฟาโรห์ทรงกำลังรออยู่ ระวัง อย่าให้เป็นรอยตำหนิล่ะ เออ มีแต่ของงามๆทั้งนั้น อียิปต์ช่างเป็นดินแดนที่วิเศษจริงๆ คิดไม่ถึงเลย นี่บายา ถ้าฉันจะเป็นมเหสีคนที่สองของเมมฟิส จะเป็นไปได้ไหม ฮะ เจ้าหญิงคาบล่า อ๋อ ตกใจไปได้ ฟาโรห์อียิปต์ที่ผ่านมาก็มีเมียไม่รู้กี่คน พ่อของฉันเองยังมีตั้งสี่คนแน่ เจ้าหญิงคาบล่า ท่านเป็นเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของลิเบีย จะมาเป็นมเหสีอันดับสองได้ยังไงกัน นั่นน่ะสิ ฉันเป็นเจ้าหญิงอันดับหนึ่งของลิเบีย ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมาเป็นอันดับสองรองใคร ท่านต้องคิดให้รอบคอบนะเพคะ ถ้าไม่มีธิดาแห่งไนล์สักคน ทั้งอียิปต์และฟาโรห์เมมฟิสก็จะเป็นของฉัน ฉันจะครอบครองทั้งสองสิ่งนี้ให้ได้ นับว่าท่านพ่อตัดสินใจไม่ผิดจริงๆที่ส่งฉันมาเป็นผู้ส่งสารให้กับอียิปต์ท่านรู้ว่าฉันต้องทำได้สำเร็จแน่ๆของสวยงามล้ำค่าเหล่านั้นจะทำให้เมมฟิสถึงกับตะลึงแน่ ไม่เสียแรงที่มาถึงอียิปต์ได้พบกับฟาโรห์ที่หล่อถูกใจ เมมฟิสโอ้ใจเต้นระทึกเลย ได้ยินมาว่าฟาโรห์เมมฟิสทรงรักธิดาแห่งไนล์อย่างลุ่มหลงเลยทีเดียว ธิดาแห่งไนล์ ลือกันว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง พูดกันถึงเสน่ห์หญิงแล้วก็ฉันไม่เป็นรองแน่ๆขอให้ฉันได้มีโอกาสใกล้ชิดกับฟาโรห์อีกสักหน่อยเถอะ ท่านต้องติดใจเจ้าหญิงคาบล่าแน่เลยเพราะทั้งงามทั้งรูปร่างดีไม่ใช่มีแต่กระดูกอย่างธิดาแห่งไนล์ ฮึม ห้องบรรทมของฟาโรห์ ฮะนอนไม่หลับสงสัยคงจะแปลกที่ เอ๊ะมีเงาดำๆวิ่งอยู่ทางนั้น ดึกจนป่านนี้แล้วคงมีทหารยามอยู่ไม่กี่คน อ๋ออยากพบเมมฟิสจังห้องนอนของเมมฟิสไปทางไหนนะ ฮึมตายซะเถอะเมมฟิส เอ๊ะ ไม่รอดแน่ เออพวกแกเป็นใครฆ่าเลยยึดอาวุธเอาไว้ฆ่าเลยมีคนร้าย โอ้ ทหารยามถูกฆ่ามีมีคนร้าย ว้ายมีคนร้ายมีคนร้ายช่วยด้วยโอ้คนร้ายอยู่ไหน ที่ห้องของฟาโรห์ ฟาโรห์โอ้มันรู้ตัวกันแล้วฮึมถึงที่ของฉันบ้างล่ะพวกแก โอ้มันจากไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ตัวใครตัวมันละทีนี้หนีเร็วพวกแกคิดจะหนีเหรอ ฟาโรห์หยุดนะจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย นี่แน่ อ้อ อ้อ ฟาโรห์ท่านเมมฟิส โอ้ย อ้อ ฟาบาททหารยามถูกฆ่าตายหมดเลยพี่ยะค่ะ แม่ทัพมินูเอล พวกที่บุกรุกเข้ามาเป็นกรรมกรขนของจากเรือที่ขนของบรรณาการมา ไปค้นดูให้ทั่วยังมีใครหลงเหลืออยู่อีกหรือเปล่า เพิ่มเวรยามขึ้นอีก โอ้ฟาบาท ปลอดภัยใช่ไหมเจ้าหญิงคาบล่าเพราะท่านแท้ๆเราถึงรอดพ้นจากอันตรายมาได้เออ ฟาโรห์เมมฟิสดีใจจังที่ท่านปลอดภัยเจ้าหญิงคาบล่าหายตกใจแล้วใช่ไหมถ้าท่านเป็นอะไรไปเราจะไม่ให้อภัยตัวเองเลยเออฟาโรห์เมมฟิสช่างสง่าองอาจมีเสน่ห์ตรึงใจอะไรอย่างนี้ มินูเอลฟาบาทพวกนี้เป็นคนของอัสซีเรียอืม อารุกอนจะตามจองเวรฉันไปถึงเมื่อไหร่นะแต่พระองค์ก็ทรงรอดทุกครั้ง เอ้ยใจไม่ดีเลยแค่เราเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ป่านนี้จะไปถึงหรือยัง เทพเจ้าแห่งไนล์คุ้มครองเธอด้วย โอ้ปลอดภัยดีหรือเพคะฟาโรห์เมมฟิส ทั้งหนุ่มแน่นทั้งแข็งแรง ถ้าได้อยู่ในอ้อมแขนนั้นจะมีความสุขสักแค่ไหน เออ นึกรักฉันบ้างหรือเปล่านะ ไม่อยากกลับลิเบียซะแล้ว บาบิโลเนียไกลอย่างที่เมมฟิสพูดไว้ไม่มีผิด ทุกวันได้แต่นั่งเซ็งอยู่บนหลังอูฐ แต่ว่าขนของขวัญแต่งงานของไอซิสมาด้วย จะไปเร็วก็ไม่ได้ อืม นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ ถ้าเป็นศตวรรษที่ยี่สิบจะไปบาบิโลเนียต้องเดินทางผ่านทางเหนือของซาอุดิอาระเบีย ทะเลทรายตอนนี้กับในยุคปัจจุบันต่างกันเยอะเลย ฉันอยากจะเดินเล่นได้ไหมลูกคาฮะ ไม่ได้นะครับธิดาแห่งไนล์ ราชินีจะลงมาเดินได้ยังไง อ๋อ นิดเดียวก็ไม่ได้หรอ อุนัทก็เถอะไม่อนุญาตแน่ๆ เจ้าชายทรงเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว คงจะเป็นคืนนี้แน่ คุณแครอลหืมอะไรเหรออุนัท คืนนี้เราจะพักที่โอเอซิสข้างหน้านั่นอ๋อ อ๋อ นี่ไง ตรงกับที่เมมฟิสเขียนไว้ให้เลย เป็นโอเอซิสมาร์กในศตวรรษที่ยี่สิบ เจ้าชาย ลูกค้าส่งสัญญาณมาแล้วพะยะค่ะ อืม ราชินีเข้าไปใกล้บ่อน้ำแล้ว กระโจมที่มีโคมสีม่วง เป็นกระโจมของธิดาแห่งไนล์ เจ้าชาย มีข่าวจากอียิปต์พะยะค่ะหืม ลิเบียกับอียิปต์ลงนามเป็นพันธมิตรกันแล้ว โอ้ เจ้าชาย เมื่ออียิปต์เป็นมิตรกับลิเบียและบาบิโลเนีย ก็จะกลายเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็ง ฉลาดล้ำลึกนักนะ เมมฟิส คืนนี้ล่ะ จะลงมือตามแผนที่วางไว้ เที่ยงคืนคือเวลาที่ตกลงกันไว้ โอ้ เจ้าชาย ฮึ เรากำลังจับจุดอ่อนอันยิ่งใหญ่ของอียิปต์ ธิดาแห่งไนล์ เจ้าสาวหมาดๆของฟาโรห์เมมฟิส อ้า น้ำใสเย็นเจี๊ยบเลย น่าอาบจัง เออนั่นลูกค้า จะไปไหนน่ะ อ๋อ จะไปที่ทะเลทรายครับ ชิมองุ่นนี้หน่อยไหมครับ อืม หวานอร่อย เอามาจากไหนนะลูกค้า ลงมือตอนเที่ยงคืน โอ้ ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะครับธิดาแห่งไนล์ ว้า รีบเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้สดชื่น อุนัท อ้าว อุนัท คุณแครอล ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะครับ ฟ้าสวยจัง โรแมนติกชะมัดเลย แถวนี้มีแต่ฟ้ากับทรายเท่านั้นแหละ เธอยังไม่รู้อะไร ใต้ทะเลทรายนี้มีน้ำมันดิบฝังอยู่หืมน้ำมัน น้ำมันดิบ อืม พูดเรื่องอนาคตอีกแล้ว พูดไปก็ไม่เข้าใจ เพราะมันเป็นเรื่องของอีก สามพัน ปีข้างหน้า เออ คิดถึงศตวรรษที่ยี่สิบอีกแล้ว คืนนี้ทำไมคิดถึงพี่ไรอันจัง รู้สึกเป็นห่วงอย่างบอกไม่ถูก เออ ราตรีสวัสดิ์เมมฟิส อ๋ออืมทางซ้าย อย่าทำให้ม้าตื่น ถอดอานออกด้วย เงียบที่สุด เงียบไว้ เออปล่อยอูฐไป อย่าให้ยามผิดสังเกต กระโจมที่เป็นเป้าหมายอยู่ทางเหนือ เริ่มก่อกวนได้ อืม ลงมือเลย ฮะ ไฟไหม้ ตื่นเร็ว ไฟไหม้ ฮะ เราถูกโจมตีเหรอฮะอะไรกัน ไฟไหม้ ดับไฟเร็ว หัวหน้าอุนัทไฟไหม้ ฮะ ไฟไหม้ได้ยังไงกัน รีบดับไฟเร็วเข้า ฮะ ไฟไหม้เหรอ เอออุนัทอุนัทอย่าให้ของขวัญของไอซีถูกไฟไหม้นะ เออ ม้าพยศใหญ่เลย ดับไฟ เร็ว ลูคาธิดาแห่งนายมาทางนี้ มัวแต่ยืนเก้ๆกังๆอยู่ เดี๋ยวก็แย่หรอก ลูคา แล้วของขวัญของไอซีสล่ะ อุนัทไปดูแล้ว ส่วนทางนี้ก็ให้ทหารดูแลกันเอง เราหลบไปที่อื่นกันก่อนเถอะ มาทางนี้ แต่ว่าลูคา ฉันจะไปดับไฟ ปล่อยนะลูคา ไม่ได้ มันอันตรายมาก ผมจะพาธิดาแห่งนายไปยังที่ปลอดภัยเองครับ มาทางนี้ธิดาแห่งนาย อุนัทเออไฟไหม้ได้ยังไงกันนะ เออลูคา เออฮะไม่ ไม่ ใครน่ะ ว้าย เออ ฮะเจ้าชาย ยังสวยเหมือนเดิมนะ อ๋อ ทำไมต้องมาเจอกันอีกนะ ปล่อยฉันนะ ปล่อยนะเจ้าชาย เรื่องอะไรจะยอมปล่อยกันไปง่ายๆ เฮ้ย ไม่กลัวตายหรือไง ฉันเป็นราชินีของเมมฟิส เป็นภรรยาของเมมฟิสนะ เรื่องนั้นนะหรือ ฉันรู้อยู่เต็มอกแล้วล่ะ ธิดาแห่งนาย นึกถึงว่าเธออยู่ในอ้อมกอดของเมมฟิส แล้วยังได้อยู่กับเมมฟิสอย่างถูกต้องตามประเพณี เอ๊ะ แต่ฉันก็ยังรักเธอ ฮะ คืนนี้ฉันจะได้สมหวังสักที เออเออเจ้าชาย ฉัน ฉันจะได้ครอบครองเธอ สมกับที่คิดหวังไว้ เอออย่า เออเออธิดาแห่งนาย อันตรายอ๋อ ธิดาแห่งนายอ๋อเจ็บตรงไหนหรือเปล่า อ๋ออย่าเข้ามานะเจ้าชาย อย่าเข้ามา ออกไป ทำไมทุกคนต้องมายุ่งกับฉันนักนะ ให้ฉันอยู่เฉยๆบ้างได้ไหม ไปให้พ้น เออธิดาแห่งนาย ทำไมนะ ไม่เข้าใจความรู้สึกกันบ้างเลย ฉันรู้สึกยังไงกับเธอ เธอไม่ยอมรับรู้เอาซะเลย เธอเกลียดฉัน โอ้เจ้าชาย ฉันรักเธอ รู้ไหม อยากได้เธอ ทั้งหัวใจและร่างกายเออพอที ฉันเป็นราชินีของเมมฟิส หยุดพูดนะ ถึงเธอจะเกลียดฉันยังไงก็ตาม แต่ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เธอมาอยู่เคียงข้างฉัน ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีใดก็ตาม อ๋อ เจ้าชายเอาจริงนะ อ๋อ ช่วยด้วยเมมฟิส ช่วยด้วย ลูคา อุนัท ใครก็ได้ ทำไมไฟแรงจัง เสร็จกัน ไฟลุกจากเครื่องขุดเจาะน้ำมันนี่ หน่วยดับเพลิงที่ส่งมาจากอเมริกายังไม่มาถึงอีกหรือ โอ้ ผู้อำนวยการ อันตรายนะ มิสเตอร์ไรอัน ฮะ เอ๊ะ ใครน่ะ เอ๊ะ ฮะ หึ ใครกัน อยู่กลางเปลวไฟนั่น เอ๊ะ ปล่อยนะเจ้าชาย ปล่อยนะ เอ๊ะ อะไรอยู่ในกองไฟ คนหรือเปล่า มองไม่ชัด เอ๊ะ ใครน่ะ น่าสงสัยจริง เจ้าชาย ท่านผอ.อันตราย อันตราย ออกมาจากที่นั่นเถอะครับ เอ๊ะ เสียงคุ้นๆ ฮะ แคโรล ฮะ อ๋อ พี่ไรอัน พี่ไรอัน ไปกันเถอะธิดาแห่งนาย อ๋อ พี่ไรอัน ช่วยด้วย อ๋อ หยุดนะ จะพาแคโรลไปไหน โอ้ย อ๋อ แคโรล พี่คะ ช่วยด้วย อ๋อ ปล่อยแคโรลนะ อ๋อ ผู้อำนวยการ คุณไรอัน แคโรล โอ้ ที่นี่อันตรายมากนะครับ ผู้อำนวยการ เราไปกันเถอะ น้องสาวฉันอยู่ที่นั่น ดูสิ มันพาแคโรลหนีไปแล้ว โอ้ กลางเปลวไฟนั่นน่ะเหรอ ก็ใช่นะสิ ไม่เห็นหรือไง เอ๊ะ ไม่มีอะไรนี่นะ พี่คะ พี่คะ ช่วยด้วย ยืมปืนหน่อยสิ แคโรล พี่จะช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามต่อตอนหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ